อ้าวดีครับนานาตกปลาทุกท่าน ก็เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำวิธีการ แก้ปัญหาเบรกกระเด้านะสำหรับรุ่นนี้นะ Pen Slammer นะ ไม่ว่าตัวใหม่ตัวเก่านะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแบบ มันกระเด้าเพราะอะไรแล้วก็ มันแก้ยังไงละกันสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้นะแต่รุ่นอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันแหละ ก็เดี๋ยว มาถอดให้ดูก็อุปกรณ์ที่ต้องมีนะ แล้วก็ จะเป็นนี่น้ำมันลอนสัน แล้วก็จระบี ก็ไขควงนะ ไขควงนี่ สามอย่างนี้ ต้องส่งล้างไหมก็ส่งก็ได้ครับ แต่ว่า ไม่ส่งก็ได้ เพราะเวลาเบรกมันกระเด้าเนี่ยมันจะแบบเวลาปลามันล่างมันจะอึด อึดอึดแต่ถ้าเบรกมันเนียนมันก็คือมันก็ไหลไปเรื่อยๆก็ เล่นสนุกกว่าเนาะก็ดูแลเขาด้วยใช้เขาก็ดูแลเขาไปดูกันเลยว่าต้องทำไง ก็นี่นะครับ เวลาเบรกมันกระเด้า เราไขตัวนี้ออกมา หมุนออกมาเลย คือ สาเหตุที่มันกระเด้าเนี่ย มันก็มีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอก นี่ จะเป็นตัวเนี้ย เห็นไหม นี่ ตัวเนี้ยคือผ้าเบรกมันนะ ผ้าเบรกเขาแหละ ก็ งัดมันออกมา ที่เบรกกระเด้าเพราะว่าน้ำมันเข้าไปเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม น้ำมัน ปนกับจระบีเนี่ย ก็เป็นเงี้ย อันนี้เราก็ ปึ๊บ ไขตัวนี้ออกก่อน สามอันนี้ เก็บไว้ให้เรียบร้อย ไขออกมานะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ออก ปากแบน นี่งัดออกมา เสร็จแล้วตัวเนี้ย เขาจะเป็นผ้าเบรกนะ ตัวนี้เป็นเหล็ก กดผ้าเบรกไว้ เนี่ยคือผ้าเบรกของเขา เนี่ยมันจะเป็นคราบเนี่ย ถ้ามันกระเด้าคือมันจุ่มน้ำ อย่างผมเงี้ยเวลาเข้าบึงปลามุดผมก็จุ่มเลยเพราะว่าไม่อยากเสียตัวเนี่ยเอาตัวเนี้ย ใส่ไปในน้ำมันร้อนสันเลย อันนี้เราล้างน้ำก็ได้นะพูดถึง ล้างน้ำเนี่ยข้างในเนี่ย ล้างน้ำแล้วก็เช็ดให้แห้ง เอาไปล้างน้ำกันดีกว่า นี่ครับก็ล้างมาแล้ว ก็ล้างปกติล้างแบบ ล้างสไลด์อ่ะเนี่ยก็เช็ดทำความสะอาด นี่ ไม้กิฟ ข้างล่างเป็นกิ๊กเสียงนะ ส่วนไอตัวผ้าเบรกเนี่ย เราก็ เนี่ยพอเราแช่ปุ๊บมันเห็น คราบไหม สกปรก ออกมา ก็เหมือนเดิมครับเอามาก็เช็ดก่อน ให้มันแห้ง นี่ ถ้ามันแบบบางไปหรือว่าแบบไอ้นี้ไปแล้วเราก็สั่งมาได้นะตามแบบ Shopee อะไรเงี้ย HT 100หารุ่นที่มันแบบ เหมาะสมหรือว่าเราเอาเวอร์เนียล วัดขนาดเอาก็ได้ครับ นี่ เวลา ใส่ก็แบบนี้ แปรงสีฟันมา จระบีเป็นแบบจระบีร้อนนะหรือว่าแบบไปร้านตกปลาก็ได้แบบใช้ได้หมดแหละ รุ่นไหนก็เหมือนกัน เพนชิมาโน่อะไรเงี้ยได้หมด ป้ายไปเลยป้ายแบบป้ายเลยอะ เนี่ยสองด้าน เพื่อที่ ให้มันลื่นนะครับเวลาแบบ ปลามันลากแล้วมันร้อน ข้างในลืมเช็ดก่อน ปึ๊บเอาเนี้ยใส่เข้าไป นี่ ก็ตัวแผ่นเหล็กเนี่ย ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งที่เขาแบบว่าบอกโมเบรกเพิ่มเขาก็ไปสั่งไอ้ตัวแผ่นเบรกเมื่อกี้เนี่ยแหละมาเพิ่มแล้วก็เอาแผ่นเหล็กใส่แล้วก็ผ้าเบรกใส่แล้วเขาก็ต้องไปซื้อเหล็กเนี่ยใส่อีกรอบหนึ่งเป็น2ชั้นเบรกหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นเนียนขึ้นแต่ถามว่า ผลเสียของมันคืออะไร คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แบบ รับน้ำหนัก กำลังเบรกขนาดนั้นน่ะ มันจะ over spec ของรอกนะ พอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ปึ๊บ แกนตัวเนี้ยมันจะคดเนี่ย แกนตัวเนี้ย มันจะคด แล้วมันจะทำให้รอกเสีย ต้องเปลี่ยนแกนอีก ตอนนี้วุ่นวายเลย เนี่ยเราจะทาก็ได้นะเนี่ย ให้มันแบบผิวๆ เนี่ยเคยสงสัยไหมว่าอันเนี้ยไว้ทำอะไร เนี่ยไอตัวเนี้ย เดี๋ยวบอก ใส่เข้าไป ปึ๊บ เหมือนเดิมเลย ประกอบกลับเข้าไป เล็งให้ดี มีรู3อัน ปั๊บ นี่ คือเราแบบ ใส่ไปได้เลยนะ แค่นี้เอง ประกอบกลับเหมือนเดิม เบรกก็ไม่กระเด้าแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่น็อตก่อน หมุนเข้าไป นี่เลยทุกคน แค่นี้เอง ทาจาระบีตรงนี้ก็ได้นะ แบบว่า คือจาระบีแบบมันไม่กี่ตังค์ แล้วก็ทาไปก็ได้ นี่ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้แกะได้นะ มันจะมีกิ๊กเสียงอยู่ข้างใน ไม่ใช่กิ๊กเสียงเลย มันเป็นแบบเวลาเราหมุนมันดังแก๊ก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 เนี่ย มันมีเดือยของมันอยู่ข้างในนะ แต่แกะถ้าแกะออกมาระวังมันหลุดแล้วหาไม่เจอเป็นชิ้นเล็กๆเอง ข้างในเนี้ย ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันก็ได้ ใส่เข้าไป แค่นี้เอง นี่เวลาปิดก็ปิดให้แน่น โอเค ไอตัวเมื่อกี้ที่บอกที่มันอยู่ในเนี้ย ก็คือตัวนี้นะ นี่ ที่เขามีมาให้ ก็คือว่ามันจะเป็นตัวรอง นี่ เห็นไหม มีเหล็กกับ อันนี้นะ พลาสติก เป็นตัวรองสาย ตัวรองสปูล ให้ ให้เวลาการเก็บสายของสปินน่ะ มันเรียงเท่ากันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใส่ สายใหญ่ไปเงี้ย มันก็จะเรียงสายไม่เท่ากันหรือว่าสายเล็กไปมันก็เรียงไม่เท่ากันแล้วก็เอาออกถ้ามันเล็กไปแล้วก็เอาออกแต่ถ้าเราจะใส่สายเบอร์ใหญ่ขึ้นสมมติผมใส่50 ปอนด์อยู่แล้วเวลาลองเนี่ย มันพอดีละแต่ผมเปลี่ยนเป็น80 ปอนด์ เวลาลองปุ๊บกอเข้าไปสายจะไปกองข้างบนมากกว่าเราก็เอาตัวเนี้ย ใส่เพิ่มเข้าไปอันนึงแล้วก็กอใหม่ แต่เนี้ยมันพอกอใหม่ปุ๊บจากสายที่มันกออยู่ข้างบนมันก็จะลงมาเกลี่ยเสมอกันอันนี้ใช้ เหมือนกันเลยนะรอกตีเหยื่อปลอมด้วยนะบางคนไม่รู้ก็คือกอแล้วมันก็กอมันจะเป็นกระจุกอยู่ข้างบนเนี่ย ไว้รองตรงตัวแกนนั่นแหละเป็นแบบตัวแกนขึ้นลงไง แล้วเวลาแบบ ทำความสะอาดดูแลรอกเนี่ยรอกผมแม่งมีไอ้นี่ตรงเนี้ย สีแม่งลอก นิดนึง ทำน้ำยาหกใส่ แล้วก็ด้านนี้อีกนี่จุดหนึ่งเซ็งเลย2 จุดน้ำยาเช็ดกระจกหกใส่ไม่รู้แล้วเราเก็บไว้ในกล่องไงกัดสสีหลุดเลย ก็เวลา <coughs> ทำความสะอาดใช่ไหมล้างรอกก็ ไอ้นี้ได้เลยนะแบบว่าล้างได้เลยเราก็ใส่ตัวแขนเนี่ย ใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดเบรกให้แน่นเวลาใช้เสร็จปิดเบรกให้แน่นเลย ผิดด้านอ่ะ ปิดให้แน่นปุ๊บแล้วก็ เปิดน้ำล้างตรงๆเนี่ยเปิดน้ำจากข้างบนไหลผ่าน แล้วก็ทำความสะอาดเช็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 ดได้เลยไม่ต้องไอ้นี่อันนี้คือทำความสะอาดเบื้องต้นนะบางคนขี้เกียจล้างแต่ถ้ามัน เบรกมันกระเด้าแล้วเราก็ต้องแกะออกมาล้าง แกะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้จะมีฟันเฟืองอยู่ทำเอารอนสันทำความสะอาด แล้วก็แปรงสีฟันถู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 ไปแล้วก็ใส่จาระบีเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้แกะให้ดูนะ ก็หลักๆก็ประมาณนี้วิธีแก้เบรกกระเด้า Pen Slammer นี่ของผม 6,500 ไม่ใช่ราคานะเบอร์รอก 6,500 เล่นบึงได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ ถ้าโดนใหญ่ อย่างเงี้ยของผมมาหน้าตัดมัน เอ็นมันหน้าตัดมัน 0.71 เอ็นมันหนา เวลาเราใส่สายมันได้แค่120 เมตรมั้ง เต็มรอก ถ้าเราไปเล่นแบบเอ็นที่มันหน้าตัด60หรือว่าแบบ40 ปอนด์อย่างเงี้ยเราก็จะใส่สายได้เพิ่มเป็น150 170 เมตรเล่นได้เล่นเบรกอ่อนปล่อยปลาวิ่งไป ไม่ต้องโหนมาก จะได้ไม่หมด spool ผมหมด spool บ่อยเพราะเล่นสายใหญ่แล้วมันวิ่งวิ่งตามปลาไม่ทันหมด spool อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้า จะมา สอนวิธีไอ้นี่ละกัน ผูกชุดหน้าตกปลาบึกแบบง่ายๆเลยแบบว่าเป็นตะกร้อตายนะ ผูกตกปลาบึก แล้วก็อธิบายให้ด้วยว่าใช้อะไรยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบายครับ